มาที่สวัสดีพี่น้องอีกที่เก้านะครับผมมาเจอกับผมมีแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบเจ็ด ในมาชิกซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีแม่แม่พี่มาชิก เอฟ ซี ครับประจำมาขอสวัสดีนะพี่มาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอดีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อพวกกันต่อกับแนวทางฮานอยผมในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ เมื่อคืนก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะสำหรับฝั่งนี้ก็มาที่ตัวกลับนะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ในมาชิกแล้วเมื่อคืนผมก็ฟาดที่หน้าไลน์ด้วยนะครับเนาะที่เก้าเลยสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ฮะพี่สมาชิกนะก็ ฟาดเบิ้ลไปเมื่อคืนนะโอ้โหก็มานะครับก็ดีใจด้วยกับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มาชิกนะครับเนาะในรอบวันศุกร์ก็สู้กันต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะนะครับอ่ะนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนในมาชิกนะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและโป๊ะๆปังๆจากบางทีนะครับผมเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณานะนะครับตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรในมาชิกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในมาชิกนะครับเนาะนะครับไปค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งในมาชิกวันนี้ขออภัยด้วยตื่นสายนะครับเนาะนะครับ นะครับแต่แนวทางทำเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่ะ สรุปเมื่อวานในมาชิกนะครับแนวทางผมนะผมให้สองกับเจ็ดนะเป็นมัดรวมนะนะครับมาที่เจ็ดเก้าด้วยมาชิกนะเออน้อยกินนะนะครับมาที่เจ็ดเก้านะ นะ แล้วก็ที่เหลือนี่สองกับเจ็ดนี่นะครับก็มาใน ตัวเด่นนะนะครับ มาเบิ้ลสองสองนะเมื่อวานผมมันจับเบิ้ลให้นะมาชิกนะครับเนาะนะครับเมื่อวานมาเบิ้ลสองสองนะนะครับแต่เมื่อวานผมไม่ได้จับเบิ้ลให้ใครกันเบิ้ลไว้เมื่อวานในโชคดีอยู่นะครับเนาะเออนี่สองสองนะดอพิเศษนะปกตินี่ไม่ลงนะมาชิกนะครับ อ่ะสรุปคร่าวๆนะวันนี้นะมาชิกนะ นะครับปกติไม่ลงแล้วก็ สอง วี ไอ พี ก็มาที่สองอยู่หลักร้อยเลยในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เออนะครับเนาะ นะครับ เจาะนะครับพิเศษรอบเดียวเองนะมาชิกนะเจ็ดเก้าเนาะนะครับก็ทำเต็มที่แล้ว นะเมื่อวานนะมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ยังดีกว่าไม่มานะมาชิก อ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อด้วยมาชิกสลับแนวทางฮานอยผมประจำวัน อ่า อ่าวันพฤหัสนะฮิมาชิกนะครับเนาะอ่ะตามกันต่อนะฮิมาชิกนะครับเนาะ ชื่นชอบแค่ไว้จุดไว้นะถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางเด้อฮิมาชิกนะครับเต็มที่ทุกครั้งเหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทางผมเนาะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้วันนี้ตื่นสายได้มาชิคขออภัยนะครับรีบนิดนึง อ่าวันที่ยี่สิบแปดเด้อ ทับอ่าสามทับหกเจ็ดนะนะครับอ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะสมาชิก เด่นผมให้ตัวนี้นะครับวันนี้ สี่กับ ห้านะสำหรับตัวเด่นนะ ก็จะพูดเด่นสองตัว สอง ตัวเด่นนะ สองตัวเด่นในสองตัวมีนะครับ สี่หก สี่เจ็ดนะแล้วก็ สี่แปดเดี๋ยวผมค่อยมาขีดแดงทีหลังนะนะครับอ่า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะแล้วก็ ห้าสองอ่ะให้เบิ้ลให้ สี่สี่ครับ ห้าห้านะสลับในทางเบิ้ลในมาชิกอ้าวทีนี้ นะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับเนาะแต่แนวทางทำสูตรไว้เรียบร้อยนะนะครับแต่ว่าไปเร็วนิดนึง เออ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะมาชิกสลับในตัวเน้นผมเนาะนะครับ อ่ะสี่ห้าห้าสี่นี่จับคู่ได้เลยได้มาชิกสี่ห้าสี่จับคู่ได้เลยแล้วก็อ่าผมเน้นให้เลยนะมาชิกนะครับเนาะอ่ะ เออสี่หกระวังเก้าด้วยนะช่วงนี้ระวังเก้านะนะครับเมื่อวานมาสี่เก้านะครับแล้วก็ ห้าสองสี่เก้ารอบ นากิจเมื่อวานอันนี้ผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกสลับอันนี้นะนะครับให้จับเบิ้ลให้มาเมื่อวานไม่ได้จับให้แต่เฝ้าระวังแต่เบิ้ลมาเฉยเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะ แล้วก็สามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นในสามตัวมีนะครับเนาะ ห้าสี่หกนะแล้วก็ อ่าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าหนึ่ง ห้าสองนะอ่านี่เลยในชุด สามตัวในมาชิกนะครับก็สามชุดอีกที่เก้านะครับผม เออนะครับเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะมาชิกนับสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำที่ยี่สิบแปดเนาะนะครับ ตรงวัดพฤหัสบดีเด้อนะครับสี่ห้าห้าสี่จับคู่ได้เลยนะมาชิก จับคู่ได้เลยนะบางครั้งเข้ามาเป็นคู่นะนะครับต้องระวังแล้วก็ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองผมเน้นให้สี่หกกับห้าสองนะระวังเก้ากับหกด้วยช่วงนี้นะครับให้ระวังเบิ้ลไว้นะครับนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับโดยที่จะลงไม่เบิ้ลวันนี้เมื่อวานมา หนึ่งรอบนะเบิ้ลในรอบพิเศษอ่ะช่วยดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะแล้วก็สามตัวเด่นก็มีห้าสี่หกและศูนย์ห้าหนึ่งและหนึ่งห้าสองนะครับผมอ่ะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเด้อวันนี้จะได้โป๊ะปังๆกันนะครับผมเนาะนะครับ นะครับอ่ะก็ขอโชคดีกันสลับในทางฮานอยผมวันนี้นะมาชิกเนาะเราพัฒนาก็ตามมาต่อในรอบวันศุกร์เนาะนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยก็ใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในบ้านเลยนะสำหรับ ชุดรัฐบาลไทยใครที่ชอบก็ทักเข้าไปในบ้านได้เลยแล้วก็เม็ดเดียวรัฐบาลไทยด้วยนะห้ามพลาดเด็ดขาดทางรัฐบาลไทยใกล้เข้ามางวดเข้ามาแล้ว ถ้าเข้าไปรอในบ้านได้เลยเด้อนะครับโชคดีกันทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.